สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งนะครับผม วันนี้เราจะไปกำการออกทริปกับน้องซ้ายนะครับทริปหน่อยนะครับทริปสองคนกับทริปได้รอน้องกันแล้วตอนนี้พอนั่งกินข้าว ยั่วๆจ้ายั่วๆนะจ๊ะ เป็น EP แรกนะครับแต่ว่าไปก่อนแล้ว เทื่อแรกไปก่อนแล้วครับไปยโสแต่ว่าลืมถ่ายครับ มามื้อนี้กะรอบนี้สิไป กาฬสินธุ์นะครับรอเลยครับผม เบิ่งขี้ฟ้าท้องฟ้าก็โอ้เป็นยังไงเนาะมื้อนี้รอดบ่เนาะ ตกใส่จอนทันตัว โอ้โหนะครับ น้องบ่ได้มาอยู่ เป็นไงเนาะ น้องชาย ตั้งมาแล้วครับผม ทำการไปแล้วนัดกัน8 โมงตอนนี้8 โมง 51ครับผม อาลาดอาลาดไปแล้ว แต่ว่าก่อนเฮาสิไปเฮาก็ต้องไปหยอดโซน้ำมันก่อนเอาแล้วฝนย่อยใส่กันคิ้วข้างขวาแล้วบังหั่น ทำการเลือกตั้งนะครับก็ยังไม่ทำการเลือกตั้งนะครับวันนี้นะ ตอนนี้ให้น้องนำหน้าไปก่อนนะฝนลิ้นเฉย โอ้หิวก๋วยเตี๋ยว ตาลฝนลิ้นละแม่ เอาทำการมาหยอดน้ำมันโซ่จักหน่อยก่อนเด้อเฮา เดี๋ยวโซ่เฮาสิสึกหรอพูดดิ มาหยอดให้กันนะไม่ใช่กันนะ
ไม่ใช่เนี่ย ครับ
อันนี้ทำการมาหลานสั่งยาเดี๋ยว หยอดกันนะหยอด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  ไปเดินทางเดินทางนะครับฝนลินแล้วครับผม ไปไปไป ฮอดจังหวะนี้นะครับฮอดปตทหม่องใดบุบ่ฮู้กัน โอ้โหหาปตทแทบตาย โอ้โหปตทหายากจัดเลย อู้ปวดเหี่ยว บ่ไหวแล้วบิ๊กเอ็มเว้ย ไป ไปรถคิวโคตรดีเลยไป ไหวแล้วปะ ไหวแล้วครับห้องน้ำแล้วบ่ไหวเลยเหี่ยวสิเหี่ยวแล้ว โอ้โหอเมซอนครับแต่ว่า ผมกินบ่เป็นดอกผมกินเป็นตะแก้วละ15 บาทอยู่เฮียน สบายดี เป็นว่าโอ้ต้นงามจัดเลย โอ้อาหารการกินเยอะแยะ โอ้โห แต่วันนี้ผมขอเข้าห้องน้ำก่อนก็แล้วกันบ่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นอาการเมื่อย
หิวข้าว
ยามแดดกะแดดยามตั้งเสียกะเสียวฝน น้องชายสวยมากเลยครับผมเย็นเด้อ ไปยิ้มแล้วเย็นหน้าดันคนไร อะไรอะไร
หมดแล้ว
ครับผม MSX กับเวฟร้อย สาว บ่มีสาวสอนนะเขาเนาะ เฮ้ย หาซื้อหยังกินก่อนอยู่บ่เขานะ จะไปพุ่นยังกิน
คุณยังกินก็ได้
บ่มีผู้สาวให้เบิ่งเลยวะอีหลีเด้ ไอ้ขอตอบแบบน้ำแตกเลยบ่มีผู้สาวให้เบิ่งเลย มีอยู่ผู้เดียวย่างขึ้นไปว่าหันแล้วก็หายเลย เอาคือยังเอาแม่สอนน้องพ่ออีหลีวะ แบบเดียวกันเป๊ะเลยเอง
โอ้ก็อันเดียวกันเนาะเครือข่ายเดียวกัน
เหลืออีก39 โลครับฮอดวัดภูกุ่มเขาครับผม เอ็ม กำลังหัน หันนะ
บ่บ่ไม่เอา
ฮะ แล้วก็
แล้วบ่แล้ว
โอ้ยอย่างหน่อยก็มีให้เบิ่งก็ได้เป็นนั่นบุญอุ่นตาบุญตาอย่างน้อยควรบ่มีให้เห็นดิขึ้นมาจักหน่อยมื้อนี้วันศีลมีแต่ผู้เฒ่าเด้อตัวบอกอ้ายนะ
แห้ง
ขอโทษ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 ขยับแห้งอยู่หัน
เอาไปวัดที่นี่พอปะ
ไปแล้วป่ะ นะครับเจอกันครับอยู่วัดเลยนะครับ เดี๋ยวขอขี่รถอีกยาวๆอยู่ก่อน เจอกันครับผม นะครับฝนมาแล้วครับโอ้ย หลีก่อนเด้อ จากมาแห้งมาคอยก็ให้หลีก่อนนะเถอะ โอ้ขี่มาตั้งดนตั้งไก่ขี่มาแต่บ้านบ่ตกมาตกฮอดอันมองสิฮอด นั่นตกเพราะซ้ำนี่บ่วะ ฮะ
ทางเนี่ย
ตกก็ตกเพราะเลยลิ้นนี่แหละ
ผมมาแล้วผมมาแล้วรถไฟนี่
เอา
เบียดนี่แล้วนี่
หลบฝนก่อนครับ หลบฝนยาวๆครับผม สิเศร้ายามใดบ่บัดนี่คือก้อนใหญ่เนี่ยมันสิเศร้าง่ายบ่ล่ะ สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับวัดภูสิงห์ครับผม ผมไปผิดวัดนะครับผลไก่น้ำเที่ยวก็เจ้าพาไปอีกวัดหนึ่งแต่ผมมาอีกวัดหนึ่งครับผมบ่รู้ นะครับนี่ครับบรรยากาศทางร้านจอดรถข้างบนนะครับวัดภูสิงห์ กาฬสินธุ์ โอ้โหเมื่อกี้ก็ฝนตก โอ้ ที่ดี ไง หลายพุ่นพุ่นกับหนู หนูสิง หนูไง จุดรวมพล อ่ะแม่โลกก็รวมพลสำรอง
ไม่ใหญ่
เออ ไก่น้ำเที่ยวกูเอามาทำไมเนี่ย ว่ากูจะคำไก่น้ำเที่ยวกันนะ คุยกันอยู่สองคน อยู่กาฬสินธุ์อยู่ทางนี้อย่างนี้ไอ้บอกให้ พามาเที่ยว อ๋อเข้าไปห้องน้ำเอามาซื้อนี่เอ็ม สักครู่สักครู่ ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ จุดชมตะวันลับขอบฟ้า โอ้โห สวยสวยตอนแม่น้ำยังมาเอ็ม แม่น้ำคงคา ปุ่นนะอยู่ใกล้ๆปุ่นป้าสวยสวยสวย
แม่น้ำมาน้ำท่วม
น้ำท่วม
เป็นลำเปล่า
มันลำเปล่า
ถามเงิน
<laughs> ยางทางผิดยางผิดรถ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  นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ของเทิงนะครับ มาสักการะ พระอิหยังเกาะภูสิงห์เลยเนาะ โอ้โห นี่นะครับ ชมวิวแต่อย่างกว้างขวางมากๆเลย แต่ไดโนเสาร์อยู่ซื่อใดวะ ไดโนเสาร์ ผู้ใด ผู้นั่นบ่
ผู้ตำเบิก
ภูทับเบิกโอ้ยแม่นผู้ใดวะแม่นผู้นั่นอยู่บ่ หรือผู้ใด เอ็มอีหยังนั่นน่ะ อันเป็นเจดีย์อยู่หั่นน่ะ เอ้ย
เขาก็ขอ
เอ้ย
คุณสราดี
นี่ครับน่าจะพากันย่างลงไป ข้างล่างจักหน่อย โอ้ตอนนี้มาหาถ่ายวิวสวยๆ
100 บาทค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเจ้าภาพทุกท่าน ทุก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 รายนามนะคะที่ได้มีศรัทธา มาร่วม
โอ้ ฝนก็ตก
สามัคคีกับ
แต่ก็มาเที่ยวได้
ภาพบุญของ
บ่ใช่ปัญหา
ก็ขอให้อานิสงส์บุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งครอบครัว
ไปนะครับพี่น้องโอ้
ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่ง
ไป เดินไป
ปราศจากทุกโศกโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนนะคะ มามีชัยไปมีโชค เดินทางกลับบ้านก็ขอให้บุญคุ้มครองรักษาท่าน
สวยอ่ะ
กลับด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
สวยอ่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะ
สวยอ่ะ
สแกนเอาเขียนเงินโอนให้คุณ
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
หน้าซองเขียนว่าเป็นเงินโอน
ปะครับจังหวะนี้เราทำการย่างลงกันดีกว่า นะครับ มาสิหิวข้าวแล้วบ่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ สิลงไปชาร์จแบตแล้วครับเพราะว่าแบตก็สิเบิด มันก็สิลงทางนี่แมันบ่ย่างลงหรือตะลุดลง ฮะ ปะ กินข้าวแล้วเราสิไปเบิ่งไดโนเสาร์ สิไปเบิ่งไดโนเสาร์ก่อน แล้วเราก็ทำการย่างกลับลงทาง เดิม ตีนก็เปียกเกือบก็เปียกเป็นในถุงเท้าก็เปียก
12 12 ไลน์
สวยท้องฟ้าก็ครึ้มฝนก็ตก ไปนะครับไปเจอกันจักหน่อยครับ
ร่วมบุญกฐิน
เราสิทำการลงข้างล่าง
ด้วยนะคะ
บัดขึ้นเฮาย่างบ่ได้ สิทำการย่างลง
ตามกำลังศรัทธานะลูกนะบันทึกชื่อ เอาซองไปเขียนชื่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เหนื่อยแล้วใกล้จะเหนื่อยแล้ว บัตรขึ้นห้องขี่รถนะครับแต่บัตรลง ไปไป ขาสั่นโอ้โหผู้สาวก็จะยังงามขึ้นมาเก็บขี่รถขึ้นพูดอ่อนแต่ว่า เขาจะลง โอ้ขาสั่น โอ้ โหขาแข็งปัดหมด ว้าดูนี่คนนั่งรถดีกว่าปะ นี่ขาสั่น ไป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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ม่วนใจกูบ้าง ไปแล้วความจริงความจริงใกล้แล้ว ความจริงใกล้แล้วโอ้ โหขาสั่น ขับรถเดี๋ยวน้องกูนี่เนาะโอ้ยมาเด้อมาเด้อกูเดี๋ยวมาต้องมาขึ้นจะเสียเรื่องยางคนใด วัดภูสิงห์นะครับอยู่กาฬสินธุ์ครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ใกล้ๆไดโนเสาร์นี่ก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปไดโนเสาร์ต่อ ไดโนเสาร์แล้วค่อยกลับบ้าน โอ้ย มาแล้ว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  โอ้ย บ้าเอ็มไปไหนวะ บ้าเอ็มหาย โอ้แต่ขาสั่น ไปพี่น้องเจอกันไปมองพักกินข้าวก่อน สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
ไปรีแซง
อุทยานไดโนเสาร์นะครับผม เห็นนะครับเขาเขอมาข้างในนะครับเขาก็จะเลี้ยวเห็นยังฮู้ ฮึ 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 ฮึไดโนเสาร์ฮึ ฮึ กำเนิดไดโนเสาร์นะครับผมโอ้โห แต่ว่านี่เขาอยู่อีหยังเกาะเขาอยู่อีหยังเกาะ เขาอีหยังสาธารณะอีหยังเอาบ่แม่นสวนสาธารณสุขหรือเขาอยู่สั่งเกาะอันเนี้ยเขาเอิ้นหยังก่อน อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน
สาธารณะประชาชนลาว
<laughs> ชื่ออีหลีไหม
ไม่ได้
ถ่ายรูป
บ่เรียนบ่ไทย
ถ่ายเนี้ย หินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อยนะครับ นี่ครับหินงอกหินย้อย นะครับผม หินแปรที่เกิดจากแปรสภาพแบบไพศาลนะครับโอ้โห
ขึ้นมาบนผิวโลกเมื่อหินหนืดเย็นตัวลงจะกลายเป็นหินแข็ง หินแข็งที่เป็นเปลือกโลกเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อผิวโลก
ลมหายใจแรกเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย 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 แผนที่ประเทศไทย ตอนนี้เขาอยู่ใส่ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ครับตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังหมุนติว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  นะครับตอนนี้อันนี้คืออย่างนี้ แคมเบรียน ดีโวเนียน ไซลูเรียน อย่างนอกวะคืออย่างกระดูกไดโนเสาร์ป่าวะ หรอ มาตราธรณีการ นะครับจะอ่านถืออ่านผิด หรือเรียนไทยโดนเหรอ ลมหายใจแรกอย่างว่าลมหายใจแรกว่า ลมหายใจแรก
ด้วยการสังเคราะห์แสง
เป็นตะยานใช่ปะเฮ้ย
โดยบริโภคคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายของเสียออกมาในรูปออกซิเจน คล้ายกับพืชในปัจจุบัน
โอ้โห โอ้โหมืดเป็นตะยานนี่เว้ย
นอกจากนี้สาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวบางคู่ ยังเป็นผู้สร้างโครงสร้างหินปูนซึ่งดูเหมือนกับปะการังรูปเกล็ด หรือที่เรียกว่าสโตมาโซอา
สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ พาริโอโซอิก มหายุคแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณ โอ้โห โอ้โห ให้บอกหอยแครงตัวนี้ โอ้แมนแบ็คคิโอพอด แมนหอยแครง โอ้โหไดโนเสาร์ครับผม ไททัน อิกซิส โอ้ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ หูว้าวหูว้าวหูว้าว ไปเลยพี่น้อง ฮะ
คิดว่ามีไหม
อันนี้นะครับโอ้โหแบบนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาครับจังหวะนี้นะ มาเราก็เอ๊ะน้องเอ็ม โอ้ฝากปิดแมทนอนละเนาะ ไอ้เบิ่งว่าได้เขียนใจอยู่ล่ะเฮ้ยเจ้าขนาดรักเกิน ฮะ เห็นข้างหลังก็ยังดี โอ้โห ทางออกแล้วบ่เนี่ย ออกแล้วบ่เนี่ย เอ้า
นี่มันนั่งหมดละ
มี
โอ้ดีจังเธอก็เห็นเหมือนกัน ฉันคิดว่าเป็นเพราะรากสนเน่าที่กินไปซะอีก
มันสวยจัง
โอ้โรงหนังว่ะ อ๋อโรงหนังครับมีโรงหนังด้วยโอ้ตะกี้ก็ไปเห็นมีว่ะ เขาเห็นไหมบ่ตะกี้ก็ไปเห็นมีว่ะตั้งแต่สมัยมัตตบชี13 14 ปีที่แล้ว อย่างจ้าบอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วที่เรียบร้อยนะครับทริปกาฬสินธุ์ ก็จะไปวัดภูกุ้มเขาอ๋อไม่ได้ไปซ้ำไปวัดภูสิงห์แทน ไปผิดวัดเนี่ย พอจะมาฮอด เดี๋ยวเบิ่งก่อน ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกลับนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับทริปหน้าเจอกันครับอุบลครับเดี๋ยวหาหม่องไปก่อนว่าสิไปหม่องใดนะครับน้องเอ็มบอกว่าพร้อมครับถึงหน้าตาสุดสิบอกว่าบ่ไปกระซังแต่ว่าก็พร้อมเสมอ เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย